ฮัลโหล lifestyle by somsa นะคะ lifestyle by somsa วันนี้จะมา trick ในหัวข้อหนึ่งนะคะ ซึ่ง มี trick ในความรู้ก็เลยอยากจะ อยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอะค่ะ ว่า อะไรนะ เรียนรู้ เรียนรู้ที่จะทำยังไงจะไม่ขี้เกียจ ทำยังไงจะ จะไม่ จะทำยังไงจะไม่ขี้เกียจ จะหลุด หลุดจากอารมณ์ที่เราขี้เกียจ เราไม่อยากทำอะไรอะค่ะ และทีนี้เราจะทำยังไงเราจะไม่ขี้เกียจนะคะ แล้วก็อีกเคสหนึ่งก็คือ ทำยังไงเราจะลืมอดีตได้ในลักษณะที่กำลัง hurt อะค่ะ กำลังเศร้ากำลังเจอสิ่งอะไรที่ไม่ดีแล้วอยากจะ อยากจะลืมอะค่ะ และทีนี้เรามี trick ให้ ให้ดูนะคะว่า จดมานะคะ คือให้ความรู้ในเพื่อนไปด้วยค่ะ ไม่รู้จะชวนเพื่อนคุยเรื่องอะไร ก็เลยอยากจะมี trick หนึ่งหลุดจากความขี้เกียจของอารมณ์ขี้เกียจลง เอ่อ ไม่ลงมือทำของตัวเองอะค่ะ ว่าทำยังไงมั่ง แล้วก็ เอ่อ หลุดจาก comfort zone ที่แบบมันย่ำแย่แล้วเราจะต้องทิ้งให้ได้ แล้วก็ก้าวไปสู่อดีตดีๆ อนาคตดีๆใหม่ๆอะค่ะ แล้วเราทำใจยังไง มาค่ะ สร้างชาติจะเล่าให้ฟังนะคะ เอาที่ว่า เอ่อ อันนี้ก่อนเนาะ ก็คือ ทำยังไงจะเลิกขี้เกียจนะคะ คำว่าขี้เกียจก็คือไม่ลงมือทำไม่ตัดสินใจอะค่ะ หนึ่ง พวกที่ เอ่อ อยากจะ อยากจะมี อยากจะมีอนาคตที่ดีแต่ไม่ลงมือทำ มีแต่ความคิดแล้วก็ไอเดียไม่ลง ลงมือ สมมุติว่า อ่า อยากจะขายผ้ามือสองอย่างเงี้ย ก็มีทุนอยู่ก็กลัวนู่นกลัวนี่กลัวทำไม่ได้กลัวไปไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ลงมือทำสักทีเนี่ยแหละค่ะ เขาเรียกว่า เอ่อ มันจะทำให้ขี้เกียจอะค่ะ แล้วก็คิดถึงแต่เรื่องปัญหาก่อนที่จะลงมือทำอะค่ะ พวกเนี้ยมันจะทำให้เรานั่งทันทีเลย แล้วก็ ทุกอย่างนะคะ มันก็จะต้อง ไปทีละเล็กละน้อยค่ะ อย่ารอความพร้อมนะคะ ก่อนที่จะลงมือทำอะไรให้ตัดสินใจเลย สมมุติว่าคุณจะขายส้มตำเงี้ย อ่า ถ้าคุณคิดจะทำนะคะ แรกๆก็ ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปวันละครกสองครก หรือว่าพอ ตำไปสักพักหนึ่งก็รู้ว่ารสชาติที่ว่าคนในโซนเราที่ทานด้วยเขาคอมเมนต์เรื่องรสชาติยังไงเราก็ปรับเปลี่ยนกับอันนี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะค่ะ แต่ต้องทำก่อนนะคะ ลงมือทำก่อนนะคะ มันจะทำให้เรามีพลังทีหลังค่ะ เวลามีลูกค้ามาแล้วให้เราปรับปรุงรสชาติอะไรอย่างเงี้ย ก็คืออย่ากลัวในการตัดสินใจลงมือทำนะคะ ถ้าคุณจะทำ ถ้าคุณไม่ตัดสินใจการทำก็จะเป็นกันไม่ได้อะไรเลย ทำทีละเล็กละน้อยจุดเล็กๆก่อนนะคะ แล้วค่อยไปหาใหญ่ ทุกคนเริ่มต้นมาจากอย่างนั้นทุกคนนะคะ ผิดพลาดเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงอะค่ะ อย่าผัดวันประกันพรุ่งนะคะ โอ้ยังไงก็ได้ลุกขึ้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยอย่านะคะ ถ้าคิดว่าจะทำก็ลงมือทำนะคะ ช้าไม่เป็นไรขอให้ได้เดินนะคะ เนี่ยค่ะ มีสามจุดลงมือทำเป้าหมายให้ชัดเจนนะคะ เป้าหมายว่าสมมุติว่าช่างซ่าจะทำรองเท้าให้เขาเนี่ย ช่างซ่าจะต้องทำ ทำไปไม่ได้ก็แก้ ทำไปไม่ได้ก็แก้ ก็คือพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ หาข้อมูลไปตามทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่าเป้าหมายฉันต้อง คือเป้าหมายอะคิดไปแล้วว่ารองเท้าที่เราจะทำน่ะมันเป็นรูปร่างแบบนี้แล้วนะ ฉันต้องไปให้ถึงตรงจุดที่ฉันคิดไว้อะไรอย่างเงี้ย ทีละเล็กละน้อยค่ะ ไม่ผิดก็คือเป็นครูให้อภัยตัวเองค่ะ แล้วเพื่อจะทำให้ถึงเป้าหมายตัวเองที่จะทำอะค่ะ นั่นแหละ พอทำออกมาแล้ว ถ้าเราทำได้แล้ว นำไปแชร์ไปขายอย่างเงี้ย หรือมีคนใส่ที่รองเท้าที่เราใส่อย่างเงี้ย เราก็ภูมิใจอะค่ะ นี่คือผลงานที่เราคิดว่าเราจะทำไม่ได้ แต่เราทำได้อะค่ะ นี่แหละค่ะ นะคะ แล้วทีนี้อย่าผัดลงมือทำเป้าหมายชัดเจน ทำทีละเล็กละน้อยจุดเล็กๆไปก่อนนะคะ อย่ารอความพร้อมทุกอย่างก่อนนะคะ เราลงมือทำไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้จุดไฟให้เราตั้งแต่เริ่มต้น แล้วก็มา อ่า ทำยังไงเราจะหลุดพ้นล่ะคะ เรื่องที่แบบดราม่ามาในหลังชีวิตเรา สมมุติว่าบางคนเลิกแฟน บางคน อ่า โดนโกงค่าแชร์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทีนี้เราจะมาหลุดจาก comfort zone ตรงนั้นได้ยังไงนะคะ ก็จะเป็นลักษณะเรียนรู้อารมณ์ตัวเองไปก่อนนะคะ เรียนรู้อารมณ์ตัวเองไปก่อน ก็คือถามว่าถ้า ถ้าฉัน สมมุติว่า เอา เอาเคสสมมุติว่าอกหักเนาะ ซ่าๆก็ไม่เคยหรอกคำว่าอกหัก แต่ทีนี้คำว่า อ่า ดราม่าที่เพื่อนๆ อ่า มาแชร์ให้ฟังพอ อ่า หมายถึงเอาจิตเราไปเข้าไปอยู่ในจิตเขาอะ เขารู้สึกแล้วเขาระบายมาเนี่ย มันหมายถึงให้เรารู้ว่า เราต้องคิดถึงตัวเองให้มากนะคะ รักตัวเองให้มากๆ แล้วก็คิดว่าสิ่งที่เราเสียไปเราจะทุกข์ไปตลอดเหรอคะ ก็ไม่ได้ แล้วก็ ทำจิตใจของเราให้เข้มแข็งนะคะ แล้วดึงจิตตัวเองออกมาว่าสิ่งที่เราพร่ำเพ้อหรือเราเครียดอยู่ตรงจุดจุดนั้นมันไม่ได้เกิดผลกับตัวเรานะคะ อันนี้ก็คือให้หลุดออกมา เอาดึงจิตออกมาคุยกับจิตตัวเองว่าแม้เรามาเศร้าอยู่เนี่ยเป็นเดือนเนี่ยมันได้อะไร เราต้องถามตัวเองก่อนนะคะ แล้วเป้าหมายของเราที่ว่าจะไปข้างหน้าเราจะ เราจะ จะต้องการอะไร สมมุติว่า เอ่อ เราต้องการ อ่ะ สมมุติคบแฟน แฟนคนเนี้ย เราคิดว่าเราต้องการอนาคต มีครอบครัว มีลูก มี เอ่อ อะไรสายสัมพันธ์ที่อบอุ่น แต่ทีนี้มันไม่เป็นดังที่คุณคิด เมื่อคุณออกมาแล้ว คุณก็ต้องมารักตัวเองนะคะ แล้วมาหอบจิตใจตัวเองที่เข้มแข็งนะคะ แล้ว พาตัวเองไปอยู่ในสิ่งที่เราคิดบวกได้ ก็คือในเพื่อนในสังคมที่นำพาสิ่งดีๆมาให้เราและได้ชื่นชมตัวเอง แล้วก็ลืมวันลืมคืนไปอะค่ะ คือนำตัวเองออกมาค่ะ จากคอมฟอร์ตโซนที่คุณเศร้าคุณเครียดอยู่นะ หรือ คุณผิดหวังจากธุรกิจอะไรของคุณที่มันไม่สามารถ อ่า กลับมาแล้วอะไรเงี้ย นึกถึงอนาคตใหม่นะคะ ทำสิ่งดีๆต่อตัวเอง หมายถึงการให้ไปทำบุญบริจาคหรือให้อภัยคนอื่นที่เขา เอ่อ ที่เขา ขอบคุณคนอื่นที่เขาเอาอะไรมาให้ที่เขามีคำพูดดีๆปลอบใจเราอะค่ะ เรียนรู้การให้และเรียนรู้คุณค่าของตัวเองเนี่ยแหละค่ะสองอย่าง เรียนรู้การให้ก็คือให้อภัยให้ทุกอย่าง ให้อภัยสิ่งที่ผ่านมาไม่จมปักไม่อะไร แล้วก็ให้อภัยตัวเองด้วยสิ่งที่เราพลาดมาเราเอาใหม่นะ พากันเริ่มใหม่ คือพูดกับตัวเองอะค่ะ นะคะ แล้วทีนี้ก็ขอบคุณตัวเองที่ทำอะไรดีๆเพื่อคนอื่นได้ในเวลาที่ผ่านมารู้จัก เอ่อขอบคุณตัวเอง แล้วก็การให้และแบ่งปันคนอื่นรอบข้างอะค่ะ ให้อภัย เนี่ยแหละค่ะ แล้วนำพาจิตใจที่เข้มแข็ง ปล่อยวาง แล้วก็ อาศัยจิตที่เข้มแข็งนะคะ และชัดเจนมากว่าเราต้องการอนาคตแบบไหนแล้วพาตัวเองออกมานะคะ ถ้ามีจิตใจที่เข้มแข็งเราก็ยิ่งมีพลังที่จะก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนหมายถึง เอ่อ ออกมาจาก อ่า ความโศกเศร้าที่เราเจอน่ะ ยิ่งมีพลังนะคะ จิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็คิดบวกเยอะๆ แล้วก็การให้ให้อภัยอะค่ะ แล้วก็ รักตัวเองมากๆ แล้วก็ มองอนาคตและเป้าหมายที่เราจะต้องเดินน่ะค่ะ เผลอๆช่วงที่เราเดินออกไปหาสิ่งตัวตนของเราอะ ช่วงนั้นจะมีความรักดีๆเข้ามาน่ะค่ะ นึกถึงอนาคตใหม่นะคะ คนไหนที่ยังเศร้าอยู่กับอดีตจมปักในอ่าอดีตนะคะ ทำสิ่งดีๆต่อตัวเองและผู้อื่น เรียนรู้การให้เรียนรู้คุณค่าของตัวเอง ขอบคุณตัวเองนะคะ อืม แล้วก็ ควบคุมและก็เรียนรู้อารมณ์ตัวเองให้เยอะๆนะคะว่า เอ่อ ฉันเกิดมาเพื่ออะไร แล้วก็ฉัน ทำดีเพื่อคนอื่นได้อีกไหม อะไรอย่างเงี้ย นะคะ เปิดใจแล้วก็ให้อภัยแล้วก็ มองถึงอนาคตนะคะ อย่าลืมนะคะ อีกข้อหนึ่งก็คือจิตใจที่เข้มแข็งจะมีพลังมากค่ะ สำหรับ อ่า คนที่กำลังคิดลบอยู่นะคะ จะเป็นอะไรที่ อ่า โพส อ่า คิดบวก คิดบวกนะคะ คิดบวกให้มากๆ ถ้าตรงจุดไหนที่ทำให้เรารู้สึกอารมณ์เราดาวน์เรารีบออกมาเลยนะคะ อย่าไปนั่งนาน อย่าไป อ่า คุยทำให้เรามีอารมณ์ลบนานๆนะคะ เพราะว่ามันจะยิ่งจะทำให้เราเศร้าลงไปอะค่ะ นี่แหละ มองสิ่งบวกๆ สิ่งไหนที่ทำให้พลังใจมันฮึกเหิมอะค่ะ ให้มีพลังที่จะ อยู่ในบนโลกนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกว่า วิธีทำให้ออกจากคอมฟอร์ตโซนนะคะ สิ่งที่มันย่ำแย่เราก็เอาจิตเราออกมาค่ะ แล้วก็เป็นคนใหม่ในโลกที่ใช้ไรกว่าเดิมนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next clip อ่า คาถาของการ อ่า ไม่ทำให้ขี้เกียจคือหนึ่ง อ่า อย่าผัดวันประกันพรุ่ง ผัดวันประกันพรุ่ง อันนี้จดมานะคะ จดมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ลงมือทำเป้าหมายที่ชัดเจน สามสเต็ปนะคะ ลงมือทำเป้าหมายที่ชัดเจน ทำจุดเล็กๆไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งให้มีความพร้อมทุกอย่างเป็นไปไม่ได้ค่ะ ก็คือ คนที่ประสบผลสำเร็จ ส่วนมากอะค่ะ เริ่มจากเล็กๆไปก่อนนะคะ เริ่มจากความคิดตัวเองแล้วลงมือทำค่อยๆพัฒนาไปนะคะ นี่แหละค่ะ เราก็จะขยันขึ้นมาเลยค่ะ สิ่งที่เรารักเห็นผลทีละน้อยทีละน้อย เราก็จะเป็นคนขยัน นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next clip ไอเดียมันเจิดเกิดขึ้นทุกวันสร้างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ